The one in back. <laughs> There is
Yeah.
our rose. She she is really a rose with red.
จ้านี่เนาะค่ะกับพากันไปเด็ดมาได้เลยได้ได้สองถุงใหญ่ๆเนี่ยได้ค่ะได้มาแล้วเพิ่นก็สิเอาไปปั้นเนาะค่ะเนาะค่ะเพิ่นก็สิเอามาปั้นแบบว่าให้เกสรให้อันน้อยๆหรือแมงนะคะ มันออกลงมา มันออกแล้วค่ะเนาะเห็นบ่มีมีหยังหลายๆแมงหลายๆเนี่ยเนาะก็สิออก แล้วสิปั้นอยู่นี่สองสองเทื่อเนาะค่ะสอง
Ja, danke.
สองรอบเนาะค่ะนี่
Yeah.
อืมบอกว่าอะไรตอนนี้เดี๋ยวไปทำแล้วค่ะ นี่เนาะค่ะปั้นเสร็จแล้วเขาก็มาแพ็คถุงนะคะ ถุงหนึ่งแล้วสิเอาห้าร้อยเจ็ดสิบห้ากรัมค่ะ เสร็จแล้วเราก็สิไป
Find out unten der Meer.
Very good welcome.
Suchen auf dem Meer und suchen auf dem Meer.
จ้านี่เนาะค่ะ ที่เป็นเอ่อเพชรสูญญากาศไปเนาะค่ะแล้วเพราะเป็นอย่างเพราะว่าใส่ความหอมมันยังคงอยู่เอ่อคงอยู่นี่เนาะค่ะ แบบว่าบ่ให้ความหอมมันออกไปเนาะค่ะ แล้วที่นี่เราเนี่ยแหละพักไว้แล้วก็สิไปเฮ็ดขั้นตอนอื่นคือว่าสิไปเฮ็ดแจมเนาะค่ะเนาะนะคะจ้าเนาะค่ะก็เพิ่นสิได้มาเฮ็ดเป็นแยมนี่บ่แม่นใส่เรื่องง่ายเนาะค่ะเพิ่นเฮ็ดมาแปดปีแล้วเนาะค่ะที่เฮ็ดแยม แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเพิ่นก็ลองที่ว่าสิเฮ็ดน้ำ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 นี่นะคะเป็นน้ำดอกกุหลาบเนาะค่ะ แต่ก็บ่ได้ผลดีแล้วก็ลองมาเฮ็ดอันอันน้ำมันของดอกกุหลาบก็บ่ได้แต่ว่าเพิ่นก็เลยลองมาเฮ็ดว่าเป็นแยมเนาะค่ะ เป็นแยมดอกกุหลาบมาได้แปดปีแล้วค่ะ ที่เพิ่นที่เพิ่นเฮ็ดกิจการนี้มาเนาะค่ะ แล้วก็โด่งดังเด้ค่ะ แบบว่า โด่งดังที่ว่าเอ่อของของโรงแรมใหญ่ๆของของฝั่งฝรั่งเศสนะคะก็ยังเอาของเราแบบว่ามาถ่ายทำนี่นะคะ แล้วก็เอาของเราไปใส่ในในอาหารของโรงแรมพร้อมเนาะค่ะของโรงแรมดังๆแล้วบัดทีนี้เราบ่ได้เฮ็ดแค่แยมเด้อค่ะเราสิแบบอบแห้งที่ว่าเรามีเครื่องเนี่ยลบเจ็ดสิบองศาเนาะค่ะอบแห้งแล้วโรงแรมเขาจะเอาไปผสมอาหารเนาะค่ะแล้วที่ว่าอบแห้งแล้วก็แบบดอกเนี่ยกลิ่นกลิ่นเนี่ยค่ะของดอกเนี่ยค่ะหอมๆเนี่ยก็ยังติดอยู่เด้อค่ะเราก็เฮ็ดแบบว่าเฮ็ดทั้งแยมเฮ็ดทั้งอบแห้งพร้อมเนาะค่ะอันนี้แต่แบบว่าทางร้านอาหารเขาสั่งแบบว่าเอาไปเฮ็ดเป็นผสมอาหารได้เนาะค่ะหรือว่าเอาไปกินแบบแห้งๆสิก็ได้เนาะค่ะนั่นแหละค่ะแบบว่ากว่าสิได้มาเป็นแยมของเราแล้วว่าบ่แม่นเรื่องง่ายเนาะค่ะเนาะเฮ็ดอีลุกคลุกคลานมาหลายแล้วว่าก็ธรรมดาแหล้วเนาะค่ะการเฮ็ดของแยมเนาะจ้ะอันนี้ก็เป็นหน้าตาของแยมเนาะค่ะที่เมื่อวานพากันเก็บแล้วก็ไปปั่นไปแพ็คนะคะแล้วเราเพิ่นก็เพิ่นก็มีหม่องที่ว่าเฮ็ดแยมโดยเฉพาะเนาะค่ะเนาะแต่ก็บ่ได้ไปเบิ่งค่ะแต่อันนี้นี่ค่ะเป็นหน้าตาของแยมของเพิ่นหน้าตาก็สิเป็นแบบขวดจังซี่นะคะอันอันนี้ก็คือแค่บ่หวานหลายเด้อค่ะแค่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์น้ำตาลเนาะค่ะนี่แบบเป็นแบบธรรมชาติเด้อค่ะเราสิบ่มีสารอิหยังกันเลยแบบอย่างดีแล้วก็แซ่บบ่หวานหลายเนาะค่ะนี่หน้าตาแล้วอยู่แล้วว่าอยู่เยอรมัน berlin นะคะมีของอันเคาโฮฟนะคะเอ่อกาเลรีเคาโฮฟอยู่อเล็กซานดราพลัสนะจ๊ะนี่มีเอ่อประมาณหกออยหรือเจ็ดออยนะคะอันนี้ปลูกก็อันนี้ค่ะประมาณหกออยหรือเจ็ดออยหรือว่าสิไปแบบเว็บไซต์เว็บไซต์ก็มีเนาะค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ลิตเทิลฟินแลนด์ ดอท ดี อี เนาะค่ะมีขายกันค่ะนี่เนาะมีขายคือกันค่ะนี่หน้าตามันก็สิจะให้เบิ่งใกล้ๆเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเนาะค่ะแล้วก็เป็นสวนนี่ของฟินแลนด์นะคะมีหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวในฟินแลนด์นะคะที่ว่าเฮ็ดสวนดอกไม้เฮ็ดเป็นแยมเนาะค่ะมีหนึ่งเดียวในฟินแลนด์นะคะนี่แบบสุดยอดแม่มะนาวก็ดีใจเนาะค่ะที่ว่าเพิ่นให้มาแบบว่ามาศึกษามาเบิ่งมาเรียนรู้เนาะค่ะธรรมดาเราบ่บ่ให้ไผมาเด้ค่ะเพราะว่าเราต้องเฮ็ดงานแล้วว่าเราต้องเฮ็ดงานแบบว่าถ้ามีนักท่องเที่ยวมานี่เราก็สิบ่ได้เฮ็ดงานเนาะค่ะแม่มะนาวก็มาพักกับเราสองคืนสามมื้อสองคืนเนาะค่ะก็ก็ก็ดีค่ะที่ว่าเราให้มาเนาะค่ะเนาะก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งแบบอย่างแม่มะนาวก็ดีใจเนาะค่ะที่เพิ่นให้พาแบบว่ารุติเอ่อเอ่อตาตีนี่แบบดีอีหลีเนาะค่ะเนาะแล้วดีค่ะกับแบบขอบคุณกันหลายมากแบบบ่มีไผที่สิได้มาเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ดีใจอีหลีแบบว่าอืม สุดยอดเลยค่ะเราเราสองคนก็เป็นกันเองมากๆเลยเนาะค่ะนี่แบบเนาะค่ะถ้าใครสนใจก็คือลองชิมได้เนาะค่ะเนาะประมาณหกออยเจ็ดออยนะคะนี่สั่งในอินเทอร์เน็ตก็ได้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวแม่ manao ข้างล่างแม่ manao สิเขียนไว้ให้เนาะค่ะแบบลิงก์ของเราเนาะแล้วก็มีหม่องใดขายหม่องใดก็มีนะคะอย่าลืมนะคะหนึ่งเดียวในฟินแลนด์เนาะค่ะนี่นะหนึ่งเดียวในฟินแลนด์อีหลีแม่ manao กะนะคะฝากไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะแบบสุดยอดอีหลีค่ะ โอเค one
When?
two
Wow.
beautiful.
Yeah. Rose raining rose petals.
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ